ต้องทนจ้ะ อีกนานกว่าจะได้กินข้าว
มีคิมเบอร์ไลท์บนรถไหม
มีกินไปแล้ว <laughs> อย่ามาก่อนออกจากบ้าน เห็นด้วยหรอ มีใครอยากถามอะไรไหม เรารถติดเราก็เลยเหงา เฮ้ยอยากจะบอกว่าคิดถึงแฟนคลับมาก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 
ใช่ ไม่ได้คุยกันเลยนะ ไม่ได้คุยกันเลย ไม่ได้ อันนี้ก็เลยเห็นแต่รูปที่เราลง
ใช
มี่ ใครพูดอะไรไหมครับ
มีใครพูดอะไรไหม ไม่มีอ่ะ ตอนนี้ฮัลโหลทุกคน Hi
ไปไหนมาคะ
วันนี้เหรอคะวันนี้ไปทำธุรกรรมทางการเงินค่ะ
อืม
<laughs> ฟังดูเป็นผู้ใหญ่มาก ก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่ละแก่แล้ว
แก่ละ
ก็คือไปธนาคารมาค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะไปธนาคารอีก เหมือนกัน วันนี้เป็นวัน
วันธนาคาร
วันธนาคาร banking วัน banking เราก็ต้องจัดแจงเรื่องบัญชีของเราด้วยนะคะ
ใช่
ไม่มีใครทำให้เราเราต้องทำเองค่ะผมคุณหมากตัดผมมาเหรอคะ ไม่ได้ตัดค่ะ แต่ว่าใส่
อ้าวครับ มันดูแย่ใช่ไหมครับ ไม่ได้เซ็ตด้วยครับ
ผมยาวมาก แทงตา
ยาวแยงตาหมดครับ ต้องคาดไปก่อน
เนี่ย แล้วก็วันวันหนึ่งก็หาแต่ไอเนี่ย ทั้งวัน
อยู่ไหน
มี เห็นที่คาดผมเขาไหมเห็นที่คาดผมเขาไหม ทุกวันทั้งวัน
เออนะ
ต้องห้อยคอเหมือนแมสแบบนี้
แล้วแมสทำไง
ฮะ
แล้วแมสทำไง
แมสเราไม่เคยห้อยคออยู่แล้ว พี่หมากสวยมาก
อืม
พี่หมากสวยมากกว่านี้ Banking Day ใช่ค่ะ Hi Philippines
ต้องบอกว่าช่วงนี้อากาศดีนะ
ไม่
อากาศใครที่ใครแบบตื่นเช้าๆมาสายๆอะไรเงี้ยเนาะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะ ไม่รู้
เราเริ่มได้กลิ่นของหน้าหนาว
ใช่ได้กลิ่นของหน้าหนาวจริงๆ
ไป มโน
จมูกดี
เออ
มันจะเป็นกลิ่นของหน้าหนาวอ่ะ
อยากให้หน้าหนาวแล้ว เพราะว่ากุหลาบเราจะสวยมาก ช่วงหน้าหนาว ตอนนี้ตบตีกับเพี้ยอยู่
ตอนนี้ฝนเอ่อที่ผ่านมาฝนตกเยอะมากฮะ กุหลาบช็อกเลย
ใช่กุหลาบแบบกากน้ำ ก็เลยต้องเอาใหม่เลย
เอาใหม่เอาใหม่
ดูเหมือนพี่หมากง่วงนอน นี่ใช้แอปแล้วนะ
หน้าพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
พี่หมากง่วง พี่หมากไม่ง่วง พี่หมากหิวค่ะ พี่หมากหิวตลอดเวลา
แต่เขาว่าเขาต้องซื้ออะไรกินก่อนแน่เลย
อืม ตอนเย็นทานอะไรคะ ตอนเย็นเราจะไปทาน
เราจะเรามีนัดเรามีนัด
เรามีนัดแล้วค่ะ วันนี้ วันนี้ก็เลยตอนกลางวันก็เลยจะกินน้อยๆเพราะว่าตอนเย็นอ่ะ เรากินหนัก
ใช่
เคยสอนพี่หมาพูดภาษาเยอรมันไหมคะ สอน แต่นางไม่จำ ยกเว้น
ตัวเลขจำได้อยู่
ตัวเลข อ่ะลองนะ <laughs> เอาอะไรเร็ว อะไรเร็ว
I zwei drei vier fünf sechs sieben acht acht
อ่ะ
acht neun เอาอีกแล้ว
เอาเยอะ
เอาอีกแล้ว
เร็วๆไอเขาเร็ว
Zehn
เย้
วู้
นะสิบเย้
ได้แล้วเว้ย
ฝึกมาโอ้โห เป็นอาทิตย์กว่าจะได้
เออนะมันไม่ได้ใช้
นับถึงสิบ
มันยังไม่ได้ใช้ มันก็เลย ไม่ได้
แล้วสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดยังไง
สิบเอ็ด E L L A อะไรอ่ะ
Elf
L F เออ F สิบสอง
elf
Dreizehn
ใช่ ใช่เจนนะมันสิบสาม
อ่ะเหรอ
twelve
twelve twelve twelve
twelve twelve
twelve
สิบสอง
เนอะใครจะออกเสียงได้
เอาออกได้สิ
twelve
ต้องอย่าไปคิดว่ามัน อย่าไปแบบ
โอเค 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 โอเคอย่าไปกันตัวเองฮะ
เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ แล้วก็อย่า
โอเค
อย่าไปคิดอักษรภาษาไทยอ่ะ ไม่งั้นจะไม่ออกเสียงแบบนั้น เออ พี่คิมร้องเพลงให้ฟังหน่อย กลัวว่ากระจกรถจะแตกค่ะ ไอพี่หมาก
เพราะไม่ใช่เพราะอะไร <laughs> คนขับงง
พี่แทงแบบว่า
เสียงอะไร
ต้องอุดหู เออ เดี๋ยวนะ มีใครอยากถามอะไรไหมคะ เอาจริงๆ คือคิดถึงมากๆจริงๆ ก็เลยอยากจะมาไลฟ์คุยกัน แต่ว่าไม่ได้บอกล่วงหน้า
อืม
<laughs>
ก็เราก็จะมาสื่อสารว่าเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดีหน้าหวานมากเลยอะแอปนี้
ไม่เหมาะกับเขานะ
<laughs>
ต้องเอาผมลงมาแล้วจะได้หน้า
เออบีฝากละครหน่อยดิฝากละครหน่อยละครจะ on air แล้วไม่ใช่หรอ
เออ ใช่
เออ
วันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ อย่าพลาดชมตอนแรกของละครเรื่องเกมล่าทรชนนะครับผม
เรื่องนี้ดียังไงคะ จะได้เห็นอะไร
เรื่องนี้ดียังไง มัน มันมาก
บูธเยอะไหมคะ
มันมันมาก บูเยอะมาก
ทำหน้าที่ถามเป็นนักข่าว
ครับอันไหนถามสิ
เหรอคะ
ไหนถาม
<laughs> แล้วมีฉาก love scene ไหมคะ
ต้องมีอยู่แล้วครับ
หรอ
ใช่
หนักหน่วงไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่วันนั้นก็จะพาไปกินอะไรอร่อยๆนะครับ
เอ้าอยู่ดูไม่ได้เหรอ
<laughs>
ดูไม่ได้อีกแล้วเหรอ ตอนไหนตอนแรกๆหรือว่าตอน
โอ้ท้ายท้าย
อ๋อ
อ่า
ท้ายๆแต่เขาดูตอนแรกไปแล้วนิดหน่อยที่บีเปิดให้เขาดูอะที่เป็นแบบ เออเดี๋ยวต้องดูกันเองเออสนุกดีนะ
อ้าวบีดูแล้วเหรอ
ดูเอ้า
อ้าวเหรอจำไม่ได้ไม่เขาตัดใหม่อันนั้นอันนั้นเวอร์ชั่นเก่า
อะไรอ่ะวัน เอาเหรอ
เขาตัดใหม่แล้ว
แต่ก็เป็นฉากนั้นอยู่ดีป่ะฉากเปิดอ่ะ
ใช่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 
เออ
นะครับ ก็อย่าลืมดูพร้อมกันตอนแรกวันที่ ยี่สิบแปด นี้ทางช่อง สามสิบสาม นะครับ
อืม
ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ทุกวันอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าวันที่ยี่สิบแปดวันอะไร
ยี่แปดวันอะไรอ่ะ ไม่รู้
<laughs>
วันนี้วันนี้วันอะไรไม่รู้เลยเนี่ย วันนี้วันอังคาร
วันนี้วันอังคารวันนี้วันอังคารห้ามใส่สีขาวเหลืองครีม
ครับ นอกนั้นได้หมด
นอกนั้นได้หมดค่ะ
ครับ
อะไรนะใครพิมพ์อะไรไม่เข้าใจเลยอะ
อ่าถามอะไร
พิมพ์ภาษาอะไรเนี่ยอ๋อ Hi Indonesia fans. Hi Philippines.
Hi
โอ้มีแฟนคลับอินเตอร์มาเต็มเลยอ่ะ Hi Cambodia. Hi everyone.
โอ้ย Hi Cambodia นี่เคยพูดได้นะ ลืมไปละ
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา มิเหรอ
มิงกะลาบาใช่ป่ะใช่ Can you speak Cambodian? No. Can you speak Thai? <laughs> Sorry.
ก็เออบอกเขาดิว่า teach teach us
Oh yeah, can you please teach us how to say how to say I miss you in Cambodian?
อ่า
How do you say that? Because we really do miss you all from everywhere around the world. <laughs> Kim had more trips or not? No, we don't have any trips yet. No.
Hi Vietnam. I love Vietnamese Vietnamese food.
มี
เนอะ Pho
แหนมเนือง
and แหนมเนือง
แหนมเนือง
<laughs> Spring rolls.
healthy food.
อืมพี่หมาอู้เหนือค่ะ
โอ้ยอย่างหิวข้าวหิวข้าวมาเดียวนี่หิวข้าว
หิวข้าว
หูหูเรื่องก่อหิวข้าว
หิวข้าว หิวข้าวด้วยทำพูดอะไร พูดยังไง
หิวเหมือนกัน
หิวเหมือนกัน <laughs> พูดแค่นี้เหรอ
ไหน Cambodia
คิดตึงก็บอกสิคิด
คือ
คิด
คือเติง คือเติง
กระเติง
อ่ะ Cambodia สอนเรายังอ่ะ
กระ อ๋อ Cambodia สอนเรายัง อ๋อ นี่ไง miss you is
นุ่ม
not
นมนมเนิก
นมนึก
เน็ก
เน็ก
ฮะ
นมนึกเน็ก Really?
นมเนิกเน็ก
Are we saying it right?
อืม
เป็นภาษาพม่า อ๋อ มิงกะลาบาเป็นภาษาพม่า
เออก็ก็คุ้นๆอยู่นะ
อ๋อ sorry เพราะว่าเรารู้แค่นั้นเราเคยไปที่นั่นใช่ไหม
เออ
เราก็ไม่มีใครสอนเรา อ๋อ นม
นมนึกนมนึกเน็ก
นมนึกเน็ก มี Hi Myanmar. โอ้ thank you. How is everyone? How is everyone doing? ขนม ขนมนึกหนัก
เอา
นี่ ขนมนึก
นมนึกเน็ก แน็ก
หนัก จึ้งมาก พี่คิมบอกว่าหิวตลอด พี่หมากพูดเหนือ บอกว่าหิวข้าว <laughs> ใช
หิวจริงท้องร้องเนี่ย
่
หิวไม่ไหวแล้วเนี่ย
พี่หมากหิวตลอดเวลาจริงๆเป็นแฟนคลับทักทายเป็นแฟนคลับหน่อยค่ะ
สวัสดีครับเป็นแฟนคลับมาโผล่ที่คิมเบอร์รี่ครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอเลยอ่ะไม่ได้เจอสักคนเลยเนาะ
ไม่ได้เจอใครเลย
ขนาด จริงๆเราก็ชินนะแบบเวลาเราไปเข้าช่องอะไรเงี้ยเราจะคิดว่าแบบเอ้ยลงรถไปเดี๋ยวเจอแฟนคลับเอ้ยอะไรเงี้ย
ใช่
แต่แบบพอไปถึงเฮ้ยเงียบอ่ะเออเฮ้ย
เงียบจริง
อ๋อเขาแบบเออเขาเออบอกไม่เขาแบบมาไม่ได้ใช่ไหมเขาเออแบบ
แม้กระทั่ง แม้กระทั่งแบบอะไรนะ เวลาไปอัดรายการน่ะ
อีเวนต์เหรอ อัดรายการ
สามแซบอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเนาะแฟนคลับเราก็จะแบบ
เออโพลีพลัสอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ cheer up อะไรอย่างเงี้ย
ไปยืน รออะไรอย่างเงี้ย ไปถึงแบบโอ้เหงาเชีย
ใช่
<laughs> คิดถึงนะทุกคน
คิดถึง
นี่เราจะถึงแล้วอ้วน
อ๋อ so it's คมเนิกหนัก Oh my god, I'm so bad at this. อะไรหรอ
อ๋อป่านึกว่าเราเลยไอ้ร้านต้นไม้ที่เราเดี๋ยวจะแวะ
อ๋อเดี๋ยวเรามาสิ
ไม่เลยไม่เลย
โอเค
โอเค
คิดถึงทุกคนจริงๆค่ะ
ถึงเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวไว้ถ้าสมมติว่าวันไหนจะมาไลฟ์อีกก็เดี๋ยวจะบอกล่วงหน้าแล้วกันทุกคนจะได้เตรียมตัวแล้วก็มาคุยกับเราเนาะ เพราะว่า วันนี้เราก็แค่มาแบบว่าทักทาย
ทักทายทักทาย
เพราะว่าอยากให้แบบ อยากคุยด้วยจริงๆ
โอเคโอเค
Bye.
ไปไปแล้วครับบ๊ายบาย
Love you all.